โอ้ พอแล้วน้ำเย็นมาก
<laughs> อยู่ไทยก็มีชิงช้าสวรรค์ ฮะชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าเฉยๆ
เอ้า หน้าไปโดนอะไรเนี่ย
กะ บางคนก็ว่าเขาหน้าใสมากเลยไม่มีกระแต่จริงๆเขามีกระแต่ว่าวันนี้ มีสินค้าตัวหนึ่งที่มันดังใน TikTok ชั่นของตาแป๋ว
อ๋ออันนี้เหรอ
นี่เขาก็เลย
cushion ของตาแป๋ว
เขาเลยกดตะกร้ามาลองแล้วมาลองเบิ่งว่ามันสิแบบ ปกปิดได้แบบประมาณใดเขาเอาเบอร์สองมาใส่มันสามารถแบบปกปิดได้ระดับใดแล้วก็เขาบอกว่ามันให้ความบางเบา เรียบเนียนบางเบาแต่ปกปิดประสั้น ดูกันว่าเป็นไง ปิดไหม อู้ เฮ้ยแต่แบบ
ตัวนี้ช่วยกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกสามเลยนะคะทุกคน
ดูหน้าข้างนี้และหน้าข้างนี้ ทิ้งไปสักพักมันจะแบบรู้สึกแบบหน้าวาวไหม
เออข้างนี้ข้างข้างนี้ชัดมาก
หรอ แล้วหน้าวาวขึ้นปะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวมาทาให้เสร็จกันแล้วมาดูว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่าเราจะมาทดสอบความกันน้ำกันเหงื่อของ cushion ตาเป๋วนะคะทุกคนมา เธอเนี่ยเขาหายใจก่อนเนาะโวย
กันกันไหม
โบอ่อนโยนเลยอ่ะ
กันโอ้มันก็ไหลลงลื่นๆน้ำไหลผ่านเลยนะ
บอกขออีกหนึ่งรอบนะ
อ่ะถูเลย
โอ้ พอแล้วน้ำเย็นมาก
<laughs>
นะมันกันน้ำไหม
ฮะ ไหนดู อืม
ถ้ากันทุกคนก็เห็นว่ากันแค่นั้นมาแล้วลองมาซับดูว่าจะมีแป้งติดออกมาไหม กระดาษทิชชู่สีขาวเลย สรุปคือ cushion ตาแป๋วนะคะทุกคนกันน้ำได้จริงนะคะกันเหงื่อได้จริงใครอยากได้ไปหาตามเอาเองนะจ๊ะ cushion ตาแป๋วจ้า
เขาทำอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรอีก
เขาลองแบบทาทับอีกรอบนึงว่าหลังจากที่มันโดนน้ำแล้วมันจะแบบเป็นเขิบไหมเออมันฉ่ำขึ้นจริงว่ะ โอ้ผ่านทุกคนผ่านผ่านผ่านจบจบจบ หน้าฉ่ำวาวไม่เป็นคราบจบค่ะ